สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ เห็นไพ่แบบนี้แน่นอนค่ะ เราอยู่ในการรีวิวไพ่นะสำรับเนี้ยเปิ้ลได้มานานพอสมควรแล้ว เพราะว่าเอามาศึกษาแล้วก็จะทำคอร์สสอนเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่ได้มาทำรีวิว หลังจากที่เราสอน onsite เสร็จแล้วเนี่ยเปิ้ลก็เลยจะมาทำรีวิวให้สำหรับนักเรียนที่จะเรียนออนไลน์ด้วย ตอนนี้ถึงแม้ว่า onsite จะไม่มีแล้วนะคะ ใครสนใจเรียนไพ่สำรับนี้เปิ้ลมีการเปิด ออนไลน์เนาะในกลุ่มปิด Facebook ถ้าเกิดว่าเราชอบสำรับนี้ไม่แน่ใจว่าจะอ่านยังไง สามารถมาสมัครเรียนกันได้ในราคาที่เบามากๆนะคะ ไพ่สำรับนี้ชื่อว่า starbrights Tarot วันนี้เราจะรีวิวคือจะมาดูว่าเฮ้ยแล้วมันเก๋ยังไงหรือว่ามันควรมียังไงเลยนะสีสันสดใสก่อนเลยค่ะ อันแรก แต่ว่าด้วยความกล่องเขาเป็นกล่องเปิดปิดแบบนี้มันก็จะมีความแบบเยินง่ายพอสมควรเนาะเพราะของเปิ้ลก็นี่ก็เยินพอสมควรละเนาะ อะแต่ว่าสำรับเนี้ยความเก๋ของเขาคือเขาจะมีการเอากลุ่มดาวค่ะตามหลักดาราศาสตร์นะมาผสมด้วยอะปกติเราอาจจะเคยเจอไพ่ทาโร่ที่อาจจะมีแค่ บวกกับ Special Card เป็น Oracle หรือว่าอาจจะมี12 ราศีหรือว่าถ้ามีดาวก็อาจจะเป็นดาว 10 ดวง หรือว่ามันอาจจะเป็นการแค่แบ่งตามธาตุเนาะดินน้ำลมไฟอะไรแบบนี้เฉยๆแต่ว่าสำหรับเนี้ยมี layer ของการเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะรวมถึงกลุ่มดาวด้วยที่เปิ้ลไม่เคยเห็นสำรับไหนเลยเอาดาราศาสตร์กลุ่มดาวตามหลักดาราศาสตร์เลยนะเอามาใส่เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีเนี่ยสัญลักษณ์ของดาราศาสตร์ของดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าจริงๆเลยเอามาใส่อยู่ในสำรับนี้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็มีความเก๋กูดพอสมควรถ้าเกิดใครรู้ความหมายหรือว่าไม่ใช่รู้ความหมายรู้ความรู้โหราศาสตร์สากลนะเปิ้ลคิดว่าคุณจะเล่นสำรับนี้ได้สนุกมากเลย นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไพ่มันจะเป็นยังไงบ้างกล่องเป็นแบบนี้ค่ะกล่องเป็นกล่องกระดาษเปิดปิดธรรมดาอย่างที่บอกนะแต่สีสันเขาน่ารักมากเลยใครชอบไพ่สีสันสดใสก็น่าจะชอบ นะกล่องเป็นกล่องเปิดปิดแบบนี้นะคะข้างในมีคู่มือให้ด้วยนะซึ่งก็สามารถใช้ได้หนาปึกพอสมควรเลยนะอาจจะไม่ได้บอกที่มาที่ไปทุกอย่างส่วนใหญ่จะเป็นการอธิบายกลุ่มดาวกับความหมายไพ่มากกว่าว่าทำไมเขาถึงแบบมันแปลว่าอะไรทำไมเอามาใส่ไว้ในไพ่อะไรแบบนี้เนาะความหมายของกลุ่มดาวแล้วก็ความหมายของไพ่ที่มันสอดคล้องกันประมาณนี้นะคะก็จะมีในนี้แล้วก็มีอาจจะมีเขาเรียกอะไรอะ มีการ สอนแนะนำวิธีการวางไพ่สเปรดต่างๆเล็กน้อยนะคะมีเล็กน้อยเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไล่ไปที่ไพ่กันว่าเป็นยังไงไม่มีขอบนะคะเป็นไพ่ธรรมดาเลยนะแต่ว่ามันมีความลื่นมากต้องบอกเนี่ยลื่นปื๊ดเลยค่ะลื่นปื๊ดคือแบบกระดาษดีมากเวลาคนอ่านไพ่เนี่ยก็จะชอบกระดาษลื่นนิดนึงเนาะมันจะได้แบบเหมือน shuffle แล้วก็เวลาเปิดไปกับบนผ้าเนี่ยก็จะมีความลื่นนะอันนี้ก็คือมีความลื่นขนาดมาตรฐานค่ะเทียบกับ Rider Waite ปกตินะ นี่ไม่ต่างกันค่ะ เท่าๆกันเห็นไหม นะเพราะปกติ Rider Waite Smith ที่มันไม่มีขอบเนี่ยมันจะใหญ่กว่านิดนึงอยู่แล้วโดยมาตรฐานนะ เพราะฉะนั้นสำรับนี้ก็ขนาดเท่ามาตรฐานปกติเลยค่ะ แล้วก็สำรับนี้ก่อนที่เราจะดูไพ่ปกติเนี่ยเราควรจะรู้องค์ประกอบของไพ่ก่อนเนอะว่ามีทั้งหมดกี่ใบในแต่ละสำรับมี special card ไหมนู่นนี่นั่นสำรับนี้ค่ะ ถ้าเรารู้จักไพ่ทาโร่คือมันจะมี 78 ใบอยู่แล้วเนาะเหมือนไพ่มาตรฐานปกติ แล้วก็มามีเขามีไพ่พิเศษ 4 ไพ่ค่ะ 4 ใบเนาะ New Moon Waxing Moon Full Moon แล้วก็ Waning Moon อันนี้เป็นเกี่ยวกับ Moon Phase เนาะใครที่รู้เกี่ยวกับการโคจรดวงดาวอ่ะเขาก็เพิ่มอันนี้เข้ามาเนื่องจากว่าเขาเหมือนจะมีความลิงก์กับระบบสุริยะจักรวาลใช่ไหมเขาก็อ่ะมีไพ่พิเศษคือ 4 ใบนี้ แต่ไอที่เป็นกลุ่มดาวที่เราบอกว่ามันมีกลุ่มดาวตามหลักโหราศาสตร์ 88 กลุ่มดาวตามหลักดาราศาสตร์เลยนะ อยู่ใน 78 ใบนี้เลย คือเขาจะใส่เข้าไปอยู่ในไพ่ทาโร่นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้มีไพ่แยกเป็น special card เกี่ยวกับดาราศาสตร์ใดๆนะคะ รวมถึงราศีหรือกลุ่มดาวหรือใดๆเนี่ยจะอยู่ในไพ่ 78 ใบหมดเลย ถ้าเรา เห็นหน้าไพ่แล้วเราชอบแล้วเรากลัวอ่านไม่เป็นจริงๆอ่ะ คุณสามารถอ่านตามไพ่ทาโร่ปกติได้นะ เพราะว่ากลุ่มดาวที่เขาเอามาใส่อ่ะ มันเป็นกลุ่มดาวที่มีความหมายโดยในเนี่ยในทิศทางเดียวกับไพ่ทาโร่ที่เราเรียนกันอยู่แล้ว ถ้าเกิดใครไม่รู้เรื่องดาราไม่รู้เรื่องความหมายไพ่ทาโร่เปิ้ลก็มีคลิปสอนถูกไหมอ่ะเราก็ไปลองเรียนดูได้นะคะว่าความหมายไพ่แต่ละใบแปลว่าอะไร ซึ่งสามารถ adapt ใช้กับไพ่สำรับนี้ได้เลย แต่มันจะสนุกมากขึ้นถ้าเรามีความรู้โหราศาสตร์สากลเพิ่มขึ้นด้วยถูกไหม อ่ะโครงสร้างของมันนะคะเขาจะแบ่งเป็นสีอย่างนี้อ่ะเปิ้ลแยกก่อนนะไพ่ เขาเรียกนะไพ่ Major Arcana 22 ใบเนาะแล้วก็มีไพ่ Minor ไพ่ Minor 4 กลุ่มเห็นไหมเขาแยกตามสีเห็นโทนสีไหมคะซึ่งมันก็ทำให้ง่ายกับการใช้เนาะหลาย ๆ ที่หลาย ๆสำรับก็ทำเหมือนกันคือเป็นโทนสีอะเหรียญเขาใช้เป็นสีเขียวเหลืองเนาะถ้วยเป็นสีฟ้าธาตุไฟเป็นสีแดง แล้วก็ธาตุลมเป็นสีม่วงอ่ะแยกเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งก็มี 14 ใบเท่ากันคือ 1-10 แล้วก็เด็กอัศวิน queen king นะ เหรียญถ้วย Wands นะคะไม้แล้วก็ดาบเป็นกลุ่ม category ปกติมาก ๆ เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องนอยใด ๆ ทั้งสิ้นเลย ส่วน Major Arcana ค่ะ 22 ใบปกติไม่ได้มีไพ่พิเศษเหมือนกัน เขาก็จะมี refer กลุ่มดาวแบบนี้เนาะ ข้างล่างจะเป็นชื่อกลุ่มดาว ซึ่งกลุ่มดาวภาษา กลุ่มดาวดาราศาสตร์ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาละตินเนาะประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมี keyword ให้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้ยากค่ะ สมมติกลุ่มดาวโคลัมบ้าเนี่ย ความหมายเป็นรูปนกพิราบแบบนี้เนาะ ก็เป็นกลุ่มดาวนกเขาหรือนกพิราบ ซึ่งมันก็พูดถึงเรื่องอิสรภาพอยู่แล้ว แล้วก็ innocent ประมาณนี้นะคะ ความไพ่คือเก๋ตรงที่ว่าเขามีดาว บอกด้วยว่าไพ่เนี่ยมันมีดาวอะไรเป็นดาวประจำไพ่ใบนี้ หรือถ้ามันเป็นไพ่ราศีเนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์ราศีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีความรู้โหราศาสตร์ รู้สัญลักษณ์เนาะสัญลักษณ์ดาว สัญลักษณ์ราศีต่างๆ แล้วก็รู้ธาตุเนาะเหมือนอย่างเมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่าธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยเป็นสีอะไรบ้าง ซึ่งในไพ่ Major Arcana เขาก็แบ่งตามธาตุเหมือนกัน อย่างเช่น Fool เขาก็เป็นสีม่วง แปลว่าใบนี้มันคือความหมายของธาตุลมประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็มีความเก๋ไก๋เปิ้ลจะเปิดไปพร้อมๆกันนะคะ เราก็ดูหน้าไพ่ไป หน้าไพ่จะเป็นสัญลักษณ์แบบในเชิงเขาเรียกอะไรอะในเชิงที่เป็นกลุ่มดาวหมดเลยนะ ซึ่งเขาก็จะเอากลุ่มดาวที่มีความ relate กับความหมายไพ่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องนอยกับเรื่องความหมายไพ่กับกลุ่มดาวเลยเนาะ แต่เปิ้ลชอบสีสันสดใสมาก เรา shuffle ไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ใช่ shuffle เรา flip ไปเรื่อยๆเนาะ แบบรวดเร็ว ให้ดูหน้าไพ่ ธาตุก็คือตามสีเลยเนาะ ซึ่ง Major Arcana แน่นอนมันก็ไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ มันก็จะมีสีไปเรื่อยๆอยู่แล้ว อย่างที่บอก Major Arcana ถ้าเป็นดาวอ่ะเขาจะอยู่ด้านซ้ายเนาะ ถ้าเป็นราศีเขาจะอยู่ด้านขวาเนี่ยใบเนี้ยCapricorn เนาะ Devil เนาะไพ่เป็นไพ่ประจำของราศีมังกรเห็นปะแต่พอเป็น Tower ปุ๊บเขาก็ไม่ได้มีราศีถูกไหมเขาก็เป็นสัญลักษณ์ดาวอังคารแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่พอมันเป็นสัญลักษณ์ดาวอ่ะมันจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบเหมือนไพ่ทาโร่ที่เป็นไรเดอร์เวทถูกไหมอย่างสมมุติถ้าเป็นแบบกลุ่มดาวเนี่ยกลุ่มดาวราศีกุมก็เป็นเนี่ย เทน้ำเป็น control น้ำอย่างเงี้ยถ้าเป็นกลุ่มดาวอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยธนูก็จะเป็นคนยิงธนูแบบนี้เนาะมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่มันไม่ใช่เป็นแบบเป็นสัญลักษณ์กลุ่มดาวที่เรารู้ๆกันเวลาเราดูใน zodiac sign ต่างๆเนาะ มากกว่าที่จะเป็นไพ่ทาโร่ทั่วไปThe World ประมาณนี้ ส่วนพอเป็นไพ่ Minor Arcana ค่ะเขาก็แบ่งตามสีอย่างที่เปิ้ลบอกความเก๋ของเขาคือเอ้ยในตรงเนี้ย ข้างบนใบเขาอะก็มีราศีกับดาวประกอบกันด้วยนะแต่ว่าเลขหนึ่งค่ะเลขหนึ่งของทุกกลุ่มเนี่ยเขาจะไม่มีนะเลขหนึ่งของทุกกลุ่มมันก็จะเป็นกลุ่มดาวปกติแล้วก็มี keyword ให้แค่นั้นนะถ้าเป็นเลขหนึ่งแต่พอเป็นเลข2จนถึงเลข10เนี่ย เลข2จนถึงเลข10เนี่ยเขาจะมีทั้งดาวแล้วก็ราศีอยู่ด้วยซึ่งเราสามารถเอาความหมายของดาวและราศีเนี่ยมาใส่เข้าไปในไพ่ใบนี้แล้วก็อ่านตามหน้าไพ่ไปได้ด้วยเหมือนกันเนาะซึ่งมันก็ทำให้เพิ่มมันเหมือนเวลาเราอ่านความหมายแล้วมันมีความหมายซ่อนความหมายแฝงอยู่ในไพ่ใบนั้นๆนะแล้วทำให้สนุกกับการอ่านไพ่มากขึ้นซึ่งมันก็แนะนำสำหรับคนที่อ่านไพ่มาประมาณนึงแล้วก็มีความ advance แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ รู้โหราศาสตร์บ้างอ่ะมันถึงจะใช้สำรับนี้ได้สนุกเนาะ แต่อย่างที่บอกถ้าคุณไม่มีความรู้โหราศาสตร์เลยคุณจะใช้ไพ่สำรับนี้แบบทาโร่ปกติก็ได้ แต่พอคุณจะใช้เป็นปกติอ่ะมันก็จำเป็นเนาะที่คุณจะต้องจำหน้าไพ่มาตรฐาน Rider Waite ได้เหมือนกัน มันถึงจะสามารถแปลได้ เพราะว่าพอเป็นสัญลักษณ์ที่มันเป็นเขาเรียกอะไรกลุ่มดาว บางทีคุณดูจากหน้าภาพคุณก็ตีความหมายไม่ออกนึกออกปะ ยกเว้นว่าคุณจะอ่าน keyword นะเปิ้ลมองว่าเป็นแบบนั้น 1 ถึง 10นะคะ แล้วพอเป็นไพ่เหรียญไม่ใช่ไพ่เหรียญพอเป็นไพ่คนค่ะ4คน ความเก๋ของเขาคุณดูสิเขาจะเป็นสัญลักษณ์ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ธาตุนะ เนี่ยที่เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครศึกษาโหราศาสตร์มา ก็จะรู้ค่ะว่าสัญลักษณ์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ธาตุเขาก็มองว่า สี่คนเนี้ยก็มีความเป็นธาตุแฝงอยู่ อย่างเราบอกว่าเฮ้ยเรารู้แล้วว่าธาตุดินอ่ะมันเป็นธาตุเหรียญเป็นธาตุดินถูกไหมแต่เขาก็จะใส่ความหมายแฝงของธาตุอื่นๆเข้าไปเพิ่ม อย่างเช่นจากสำรับที่เปิ้ลเห็นอ่ะ คือเด็กอ่ะเขาก็จะแทนด้วยธาตุดิน อันนี้คือดินกับดินก็แปลว่าเด็กคนนี้เป็นดินแน่นอน ส่วนอัศวินเนี่ยเขามองว่าอัศวินทุกกลุ่มอ่ะเป็นมีความกระตือรือร้น เพราะฉะนั้นเขาจะใส่ธาตุไฟเข้าไปอยู่ในอัศวินด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นอัศวินอะไรก็ตามนะเนี่ยอัศวินเหรียญคุณก็มีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนี่คือแปลว่าธาตุไฟ ส่วน queen ด้วยความเป็นผู้หญิงเนาะเป็นราชินีเนาะเขาก็เห็นว่าเป็นความ feminine ก็เลยเป็นธาตุน้ำเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็น queen ดาบ queen เหรียญ queen อะไรก็ตาม แปลว่ามันก็จะมีความหมายแฝงใน energy ของธาตุน้ำอยู่ด้วยประมาณนี้ แล้วก็ king ก็คือเป็นธาตุลม เพราะว่า king ก็ต้องมีความเฉลียวฉลาด มีความมีไหวพริบอะไรอย่างนี้เนาะฉลาดหลักแหลมอะไรประมาณนี้ เขาก็เลยใส่ให้เป็นธาตุลมอยู่ใน king ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมี layer ของความหมายที่มันสนุกมากเลย ซึ่งไอสิ่งที่เปิ้ลพูดเนี่ยมันก็มีอยู่ในคู่มือนะ นะคะเราก็สามารถอ่านคู่มือได้เนาะเพราะมันหนาพอสมควรเลยเนาะถ้าเกิดเราได้ไปสนุกสนุกเราอ่านตามคู่มือก็ เป็นประโยชน์พอสมควรอ่ะถ้วยค่ะ ถ้วย เนี่ยดาวหมีใหญ่ <laughs> บางดาวเนี่ยพอเราแบบไม่ได้ศึกษาดาราศาสตร์กันมากเราก็อาจจะไม่รู้จักกลุ่มดาวใช่ไหมการที่เรามาใช้ไพ่สำรับเนี้ยทำให้เรารู้จักกลุ่มดาวมากขึ้นนะมันบอกว่าเป็นแบบนี้เหมือนเราไปท้องฟ้าจำลองเลยป่ะ <laughs> ถ้าเด็กๆฉันตั้งใจเรียนกว่านี้เนี่ยเห็นไหมถ้าเป็นคิงเป็นอะไรอย่างงี้เขาก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นธาตุอยู่ถ้าเป็นเลข1เนี่ยเขาจะไม่มีนะคะ2 3 4 5ไปจนถึง10ก็จะมีทั้งดาวแล้วก็ทั้ง ราศี ใส่ให้ดู ซึ่งอย่างที่บอกแหละถ้าเกิดคุณไม่รู้ความหมายราศีหรือความหมายดาวคุณก็ไม่ได้จำเป็นต้องเอามาใช้ก็ได้แต่ถ้าใช้ด้วยมันก็จะสนุกมากขึ้นเนาะเพราะมันเป็นความตั้งใจของผู้จัดทำเขานั่นแหละให้ไพ่มันมีความแบบพิเศษ แต่เปิ้ลเห็นหลายสำรับมากเลยนะคะที่เดี๋ยวนี้เขาเอาราศีเอาโหราศาสตร์อะไรอย่างนี้มาใส่เนาะ เพราะฉะนั้นการมีความรู้โหราศาสตร์ก็รู้ไว้ใช่ว่าเปิ้ลมีคลิป Astro So Fun นะใน YouTube สามารถดูฟรีกันได้ว่าเราชอบโหราศาสตร์ไหม ถ้าชอบอาจจะมาลงเรียนเปิ้ลก็มีคอร์ส basic สอนนะคะ หรือจะมาลงคลาสนี้ก็ได้นะคลาส starbrights เปิ้ลก็มีสอน basic เกี่ยวกับดาวทั้ง 10 ดวง แล้วก็ราศีทั้ง 12 ราศี แล้วก็หน้าไพ่ในเชิงที่ละเอียดกว่านี้เนาะ อันนี้เราแบบอ่ะ flip through แบบเบาๆว่าหน้าไพ่มันมีความเก๋ยังไงหรอทำไมถึงน่าสะสมสำหรับนี้ เพราะว่าเขามีการเอากลุ่มดาว 88 กลุ่มดาวตามดาราศาสตร์เอามาใส่ด้วยนั่นเองนะคะ โอเค ประมาณนี้หวังว่าจะชอบสำรับนี้กัน ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสำรับที่เปิ้ลประทับใจนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้รีวิวสั้นๆประมาณนี้ บ๊ายบาย